สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับทางจังหวัดอำนาจเจริญฝนมาแล้วพี่น้องครับ พี่จ่าปทุมราชกะพาพี่น้องว่าเบิ่งงัวคือเก่าครับพี่น้องฝนสิมาแล้วนะครับ อยู่ขอกงัวพี่พรนะครับพี่พรก็อยู่ ข้างๆกันเลยละแบบจวดๆเลย <laughs> มันได้เตรียมหยังกันเลยพี่น้องเอ้ยพี่จ่าบ่ได้ใส่ไม้ให้พี่พรนะครับติทายคือเก่าแหละครับเพราะว่าเครื่องนี่มันบ่ตอนมันบ่รองรับไม้ลอยนะครับกะรายละเอียดพี่จ่ากับพี่พรคุยกันแล้วนะครับสิไปเร็วๆนะครับ คอกงัวพี่พรก็อยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ ตอนนี้ฝนตกลิ้นครับฝนกำลังมานะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเลือกตั้งเด้อพี่น้องเลือกตั้งแล้วก็มาเบิ่งงัวงามๆคือเก่านะครับโดยเฉพาะนี่โคมแรกนี่งามๆพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งแต่ละตัวน้ำกันเลยนะครับ ที่เขาห่มลูกหนาว โคมแรกนะครับนี่ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่สูง140บวกลบครับลูกสาวเป็นลูกสาวของพริกแดงนะครับโคมนี่พี่พรกับเปิดไว้55,000เนาะพี่พรเนาะ55,000เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่จ่าที่เว้าผู้เดียวเด้อรายละเอียดคุยกันแล้วนะครับ แม่เพิ่นนะครับเป็นงัวลูกแรกครับสูง140บวกลบ นะครับแม่เพิ่น เพิ่งออกคอกนะครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของพริกแดง นะครับไว้2 เดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเครื่องดำ ย่นแห้ง ขนอาจสิยึงแน่เพราะว่าหนาวมาพี่ ฝนตกลิ้นนะครับพี่น้องตอนนี้ นี่ครับลูกเพิ่นอู้น้ำลางพี่น้อง งามไหลนะครับ55,000ครับต่อรองได้ส่งฟรี100 กิโลครับค่าโทรค่าถอนประกันให้10 มื้อนะครับ สดเด้อพี่น้องโคบนี่สดแห้งแล้วก็ลูกงาม นะครับลูกงามแห้งพี่น้อง หนังหนาแล้วก็ย่นแห้งนะครับ55,000ครับลูกแรกนะครับ สนใจโทรมาหาพี่พรได้นะครับพี่น้องสังเกตฝนมาแล้วเด้อพี่จ่าที่ไปแบบเร็วๆนะครับแม่เพิ่นสดนะครับพนมสีเต้ากีบเล็บข้อเท่าปกตินะครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวง นะครับยังพระผสมนะพี่เนาะ ลูก2 เดือนนะครับ ลูกเพิ่นนี่จบแห้งครับพี่น้องสังเกตต่างข้อเพิ่น สิย่นไปหอดไซพี่น้อง <laughs> คือง้อย่นๆจังสี่ครับมันมีโอกาสที่จะใหญ่ขึ้นหลายครับพี่น้องมันไม่ได้เต็มมอยง่ายนะครับ ลูกสาวพริกแดงนะว่าใบหลอดถามพี่พรเอาเพิ่นว่าหน้าซื้อบ่ได้มานำ <laughs> แต่ว่าพี่น้องครับเบิ่งเหลี่ยมโตครับเป็นลูกหลอดอีหลี นี่ครับนอกตั้งจอกอครับหลังนี่เป็นหอมแล้วอ้วน หนังย่นๆนะครับน้ำลางสวยกีบเล็กกว่าเท่าปกติ ฝนมาแล้ว55,000ครับต่อรองได้ฝนมาพี่นี่
ในรถ
เพศสีดำพ่วงหางดำนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเด้อ ฝนตกแล้วครับพี่น้องครับพี่จ่าพยายามให้พี่น้องเบิ้งนะครับโต้ซับพังมาว่ากัน นี่ครับสูง140งอลูกแรก55,000ต่อรองได้นะครับ ฝนตกลิ้น ปั้นเลือกตั้งพอดีพี่น้องเอ้ย เย็น พอดีว่านเขาว่านนี่น้ำท่วมเบิด <laughs> โอ้ยลูกมันสุดยอดพี่น้องหงหอมหลัง อ้วนแห้งปะพี่โตโตไปแม่สาวก็ได้ เปิดจักบาทพี่
เปิด33
33,000นะครับ หัวลุ้นบ่นี่
ค่ะ
33,000ครับพี่น้องครับสูงอะไรพี่
สูง 28บวกลบ
28บวกลบครับไม่จักเดือน
ไป11 เดือน
11 เดือนนะครับ33,000พี่น้องสูง128บวกลบ ไปหา130ดอกใหญ่อยู่พี่น้องเพศดำพ่วงหางดำ นมสีเต่าครับค่าโทกระท้อนพี่พรประกันให้ เป็นบรามันดูผสมหัวหลุนมาพี่นี่
ต่างว่าหลุน
หัวหลุนนะครับ ปลดมาแล้วพี่น้องเอ้ย33,000ครับต่อรองได้เด้อพี่น้องนะครับ33,000ต่อรองได้ ฝนตกแล้วครับเปิดราคางัว บีบหัวใจขนาด <laughs> เอานะครับ นี่เพศดำพ่วงหางดำกีบเล็บกว่าเท่าปกติเพิ่นหนาวเพิ่นจะเข้าคอกนะ
เอามา
ลูกเบิ้งนี่หน้าตา นะครับ
เอามาลูกมาหัว
เหลืออีกตัวหนึ่งที่ภายในคอกแล้วพี่บัดเนี่ย โมเป็นหยัง นี่ครับ อยู่ในคอกพี่จ้า33,000ครับพี่น้องสนใจโทรมาหาพี่พรได้ นะครับแม่สาววัย11 เดือนหัวหลุน นะครับหัวหลุนเขาคอกเขารถพี่ไฟรถเพิ่นหนาว เอาอีกตัวหนึ่งเขาคอกเลยครับ ไอเด้อพี่น้องหัวหยาดเขาคอกครับฝนมาละ บอกแบบเร็วได้นี่33,000ครับสูง130อยู่ดอกพี่น้อง130ถึง135อยู่ดอก เจ้าบ่พี่ <laughs> ยังตกอยู่ นี่ครับเบิ่งฟังนี่ นะครับ หูพี่น้อง นะครับหัวหลุน เศร้าแล้วกับผูไว้ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวผมออกไป เดี๋ยวให้ภาพพี่น้องเบิ่งนะครับ ต้นหนาจะเป็นลูกหลอดด้วยนี่ไงนี่ก็มาเล่นน้ำมาลูกพริกแดง ไอ้เป็นโคมแหลกพี่น้องนี่เฮ็ดเขาเรียบร้อยอู้จนแห้ง หอมหลัง อ้วนโพโลโต นี่ครับเบื้องหลังเพิ่นมาเล่นกับพี่จา หูโพโล มันขนหยึงเนอะพี่น้องอากาศมันหนาวตอนนี้โคมเลยตัวนั้น30,000 30,000เท่าไหร่พี่33,000ห่องเด้อต่อรองได้ นะครับ หัวหลุน โอ้ยฝนตกเศร้าละ หลังเพิ่น โอ้เขาทาต่อพี่น้อง สนใจโทรมานะครับ 33,000ตรงพี่กะ100 กิโล นะครับหนังหนาดี ต่อไปครับมาแล้ว ตกฝนเศร้าแล้วเห็นปะ ตัวนี้กับสาวกัน
เป็นแยกลูกค่ะ
อ๋อแยกลูกโอ้คือสดแท้ เพิ่นสมแล้ววะ
สมแล้วค่ะ
สมได้จักหมื่นครับ
สมเลย18 19
18 19 หมื่นนะครับเป็นหัวแยกลูกเนาะหัวหลุน เปิดราคาเท่าไหร่พี่
เปิดราคา35
35,000ครับพี่น้อง35,000ฝนตกลิ่นๆนะครับ35,000เนอะมีเสียงที่จ้าผู้เดียวนั่นแหละครับ บ่ได้ใส่ไม้แดดกับบ่มีดอกมื้อนี้ โอ้สูง140เท่าไหร่
สูง142บวกลบค่ะ
142นะครับนี่หัวหลุนเห็ดเขานะครับจมูกดำนะครับนี่ไซส์เชื่อง กีบหูดำเป็นงอเท่าโบดนะครับ กีบเล็บกว่าเท่าปกติผ่านการไม่ดุกหนึ่งตัว เพศดำพ่วงหางดำ งอโบดนะครับ 35,000นะครับ35,000ห้อง ขีบเล็บกว่าเท่านะครับนุ่มมันจักเต่า
เงินสี่เต่า
นุ่มสีเต่านะครับ สดบะมีงอสายืนงามลูกอ่ะยืนจุงโชว์นะเพียง
ยืนไหมลูกยืนไหม
ยืนโชว์นะเอองามไร
ยัง ยก ขา ขานิดนึงลูก
อ่ะนี่ครับฟังนี้ก็ได้อ่ะ หูครับพี่น้องสมได้18 มือนะครับสมโตเนาะ
ค่ะ
ค่าทุกค่าทอนประกันให้ทุกโตนะครับส่งฟรี100 โลทุกโตครับพี่น้องครับไปแบบเร็วๆแล้วฝนตกลิ้น บ้านเลือกตั้ง เพิ่งเลือกแล้วผมเพิ่งเลือกแล้วขี่รถมา ว่าท่านซ้ำฝนตกก่อน อ่ะอีหล่าเอ้ย35,000ฟันจับอยู่หมองนั่งทับ โอ้มาตัวใหญ่เลยพี่เอ้ยหัวตัวละ30,000หัวลุ้นเห็ดเขา
โหเชื่องบ่ต้องห่วง
หัว หูแห้ง หูมันเตาพี่น้องเอ้ยเอาเครื่องบดนะครับ นี่ขีบเล็บกว่าเท่าปกติค่าทุกค่าทอนประกันให้ กะส่งฟรี100 โลคือเก่าห้อง35ตัวใหญ่ๆจังสี่ครับพี่น้อง กันทองข้าหน้าโคตรเป็นทองไปกับห่วยลักสีลักหาพวกนี้ นี่คือความใหญ่บางเนี้ย ห่วยมันสูง145บวก <laughs> กะเอา บางเทียงกับวัดพี่น้องเอ้ยเอาต่ำไว้ ใหญ่เด้อพี่น้องโคตรกับมั่วนะครับ สนใจโทรมาหาพี่พรได้นะครับอยู่บ้านสากรนะครับ เพิ่นวันเขาหรือว่าตรงนั้นให้นั่น
ว่านหยาค่ะ
วันหยา
ค่ะว่านหรือว่า
พี่กายนี่ไหว้เขาว่านเขาว่าอะไรจักเม็ด <laughs> บ่ขึ้นตายเบิดบ่พี่มันแหลง
ว่านซิกเหนียวมาว่าน
อ๋อวานซิดแนว จังถามส้มผลงานน้ำท่วมบ่ได้พี่ เป็นตะขึ้นมาละ อ่ะ35,000ครับสนใจโทรมาหาพี่พรนะครับเดี๋ยวเฟซบุ๊กพี่จ้าก็จะขึ้นให้ครับไปแบบเร็วๆแน่ อ่ะมือนี้อาจจะไปเตรียมพร้อมมีหยังนะครับ มากจับกล่องทายเลย มาพามาส้มนางสาวคนสองคนนี่ อันนี้เป็นโคมแหลกครับลูกของพริกแดงพี่น้อง ว่ามันบามันเลือดลอยพี่น้องมงหอมหลัง มันขนหยึงเลยพี่น้องสิอันนี้เป็นแม่สาวครับ กินเฟื่องในสุดยอดเฟื่องเก่าๆเลยนี่ หัวหลุนตัวนี้33,000ตัวนี้ห้อง ต่อรองไหนคือเก่าแล้วพี่น้องบ่ได้แท่งดังนะครับ นี่ อีหละเอาคือเลี้ยงง่ายแต่ละพี่ เลี้ยงง่ายแท้ คลิปหูดำปึ๊ดเลยจมูกดำ นะครับ แม่สาวว่าจะเดือนพี่ ครับแม่สาววัย11 เดือนครับหัวหลุนครับเปิดไป33,000พี่น้อง เลี้ยงง่ายบ่ง่ายพี่น้องเบิ่งเอา ให้กินเฟื่องมือละเครื่องก่อนนะพ่อละซ้ำ โอ้โหขอทาเอาครับ เด้อพี่น้องแข้งขาใหญ่เด้องัวตัวนี้ งัว11 เดือนครับอนาคตกับ440 150พุ่นละเอาอยู่กับน้องเพิ่นนี่ติดกันคือหยังนี่ ก็มีเงินก็ซื้อไปนำกันเลยครับแม่ลูกโคมแหลกกับแม่สาวตัวนี้เอาไปเลี้ยงน้อง เอาไปเลี้ยงน้อง <laughs> เลี้ยงน้องเก่งตัวบ่ส้นน้อง อ่ะนะครับ บรรยากาศสบายสบายหอมหลังพี่น้อง
ทำไมไม่ใส่เกิบเลยลูก
อ่ะสำหรับคลิปนี้กะ อาทิชุลมุนแน่ครับฝนตกลิ้นเด้อ แต่ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับเสียงมีพี่จ่าผู้เดียวนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าครับพี่พรกับ เนี่ยฝากพี่น้องซีโตนะครับสนใจจะได้โทรหาพี่พรเด้อพี่น้อง ฝนตกลิ้นกะเบิ่งคลิปพี่จ่าไปนะครับ กะเบิ่งงามๆไปถือใจกะอย่าไปส่งหัวหน้าคอคือเก่าแล้วนะครับ หลายๆท่านก็ลองลงหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพี่พรครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ